อันนี้เพิ่งได้รับสินค้านะคะ โอเค หมุนนิดนึงจ้ะ อ่ะ ลูกค้าแจ้งว่าเสียบชาร์จแล้วก็ไม่ติดนะคะ แต่ลองชาร์จก่อนนะคะ
สาย
เอาสายที่ให้มาอันนั้นสิ
ปกติมันจะเป็นไฟแดง
โอเค เวลาชาร์จไฟจะขึ้นสีแดงแบบนี้ค่ะ ไหนลองเปิด เปิดต้องกดค้างข้างบนนะคะ ลูกค้า อาจจะขึ้นเป็นสีเขียว แล้วจะหมุนยังไง
ก็มันตาม ก็ลองพี่เนตรลอง
มันตามปะ
ใช่เนี่ย
เนี่ยค่ะ มันจะหมุนอย่างเงี้ย
ตาม
<laughs> อันนี้มันตามเธอแล้วไง
ใช่
อันนี้สินค้าใช้งานได้ปกตินะคะ
เนี่ย
เนี่ยมันจะตาม คือมันจะตรวจจับความเคลื่อนไหวของคนที่อยู่ตรงหน้า AI ตรงหน้าไอเลเซอร์ตรงเนี้ยค่ะ ลูกค้า
มันมีสองโหมด
มันจะมี2โหมดคือข้างบนคือปรับยืน ข้างล่างคือปรับนั่ง ปรับนั่งก็จะประมาณนี้ ปรับยืนคือก็จะขึ้นไปอีก เพราะว่าเรายืนมันก็จะปรับได้สุดกว่า อันนี้ไม่มีปัญหา เอามาใกล้ๆหน่อยให้พี่เห็นไฟข้างในนิดเยอะๆ พี่จะได้แคปไว้ เดี๋ยวพี่ลอง เนี่ยค่ะ มันจะหมุนตามเราอะ เนี่ยมันหมุนตามเราเนี่ยค่ะ ใช้งานได้นะคะ